สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปพลิเคชัน ผู้นำเกมนันทนาการครับเกมแอปครับ วิธีการครับในวันนี้ครับท่านเข้าสู่ในเรื่องของเกมสมรรถภาพทางกายสัมพันธ์กับทักษะครับ Physical Fitness Game ครับดังนั้นครับวันนี้ครับทุกท่านได้ในเรื่องของพลัง power ครับในเกมชื่อว่าเกมกระโดดเชือกหมู่ เกมกระโดดเชือกหมู่ครับนะเมื่อท่านแบ่งทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ให้แต่ละทีมมีเชือก1เส้นขนาดยาวพอสมควรเพื่อที่จะให้ กรณีทีมมี5คน6คนสามารถกระโดดพร้อมกันได้เลย วิธีการนะครับมีตัวแทน2คนนะครับในกลุ่มเป็นผู้แกว่งเชือก และที่เหลือก็จะเป็นผู้กระโดดเชือก เรานับจำนวนครั้งที่ต่อเนื่องกันมากที่สุด เป็นผู้ชนะในเกมนั้นครับเป็นการที่ต้องใช้พละกำลังในการกระโดดครับแล้วก็เชือกในการกระโดดพร้อมเพียงกัน ดังนั้นก็ต้องมีสมรรถนะทางกายนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนะครับและสิ่งสำคัญคือในเรื่องของพลังกำลัง power ครับในเกมนี้ก็เป็นเกมของ เกมสมรรถภาพทางกายสัมพันธ์กับทักษะครับเกม พลังกำลัง power เกม กระโดดเชือกหมู่ครับเดี๋ยวไปชมกิจกรรมกันครับ